นี่คือการแต่งตัวเครื่องเล่าเนาะทุกคนอันนั้นก็นคือโต๊วม่คู่เลยกันกระดานทีเม่ค,มคู่พันชอนนะเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนอะสสำหรับคลิปนี้เนะาะจะปาดกพนทุกคนไปบึงการแต่งกายของเคเขียนเล่าเนาะไปองเรียนนะี่คือแต่งกายแบบไรสเสื้อผ้าแบบไรเนาะนี่คือการแต่งกายของถูกชส่ขอแล้วทุกคนเนาะอัน เป็นวัดไอยู่ดูจุดๆใจส่งข้าหน้าสีดำใจเสียขาวเนิบหน่ายทุกคนเนาะกับแตลงโต๊ะกับโมเดลลอยไปได้ทำแบบแต่งตัวธรรมดาของบาทห้าหัวใจทุกคนตามไปซาเล็กหน่อยบ้านเนาะไปขึ้นโน้ได้เดี๋ยวกำลังตอนนี้ใช่ปากำลังจะขี่รถไปส่งเพิ่อนยุงเฮียนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลยว่าคนอื่นไปแต่งตัวได้เล้วทุกคนเนาะไปเลยนี่คือบรรยากาศโรงเรียน โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านย่างสูงด้วยจ้ะทุกคนมาส่งอ้ายเพื่องอา,นอ,านองพรน่าฟ่อมเนาะบรรยากาศโรงเรียนนักเรียนกับบรายปรายทุกคนเนาะประวนะันลอยรงเรียบลัางนีิประมาณลอยคนเนาะนักเรียบเดี่ยมาเรียนตอนนี้เพรวนยังมว่าท่านหนะ่ะโขบเนาะเพรวนกับล่างขย้อยมาอยู่ตอนนี้ พอแม่กับขาย่อยมาส่งหรือว่าบางคนเพิ่อกะยางมาเองเนาะนผู้ใชาใส่ส่งผู้ยิ่งใส่กระโปรงก็ได้หรือว่าใส่สินก็ได้เนาะน,น,นี่คือการแต่งตัวนะเขียนเล่าเนาะทุกคนเนาะการแต่งตัวนะเขียนผู้ยิ่งใส่สินเค <laughs> ียนผู้ยิ่งใส่สิน สีฟ <toys> ้าสีดำก็ได้ตีนขาวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เสื้อสีขาวมัดผมเดี๋ยวชิบิไทยบรรยากาศในห้องเยี่ยนให้ทุกคนเลยหับส้มเนาะนะเฮียแม่ห้องเยี่ยนนะเยี่ยนเหล้าเลยบรรยากาศเป็นยังไงเนาะโต๊ะตังเออโต๊ะเป็นโต๊ะใหม่ด้วยอืมบรรยากาศเนาะ อันนั้นก็คือตัวแม่ยคู่อะไกะกระดานทีแม่ยคู่พันชอนเนาะปุ่มซอปุ่มที่เป็นใส่เสอนักยียนเข,ขาเยี่ยนกะเกาเนาะทุกคน,นะคนเนาะตั้งแต่สมัยชาวจุากะเคยเฮียนเนาะห้องนี่เนาะห้องนนีะ่หอ้หองเพียงเดี๋ยวเป็นห้องเพียงหองประนึงวะนะ ของปะเนื้อิ้นหน่อยนักเคียนปกระกดินมักตินหมักตินนั่งยางดู <c oughs> นักเคีย <c oughs> นย่างเบาดุนเจนอ่ะน้อยขี่น้อยเขียนในเต้มไปเวิร์ดหนึ่งกระดานไป <c oughs> กนั <c oughs> นซิมี <c> ่ <oughs> เนเขียนบอกซาธานะนัดป,ประชา,าธิปไตยประชาชนลาวสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนาทาวเนาะเป็นแล้วก็เป็นภาพเป็นหูทุ่งชาแล้วก็เป็นหูผูน้ำลาวเนาะอะไวกัตามฟ้าหงเนาะเป็น กิจกรรมทีเนี่ยคู่บนเขียนเป็นเอาไว้สอนนักเรียนเนาะมีมาในกาดท่างนอกสมัยตะกี้เนี่ยป่าเคยเฮียนเนาะทุกคนเนาะเฮียนโรงเรียนหลังนี่แหละก้งใหม่ก้งนี่ก็สมัยหลายปีเดียวนาะหลายหล่ยปีเดียบไปแจังนี่ เป็นโเนวเวนูเป็นเงาหองเยี่ยดูในห้องเยียนกับชิมี่ฮานขนมขายเนาะให้งหน่อยดีหน่อยก็มา <c oughs> ดอุนลุนจอยซสื้อเน่ยไม่ขาดกันงามๆเลยไม่ขาดอะไรข<ป>องอยู่ของกินที่าย้ด้หน่อยนอะนนนนอันนี้อันนี้จอกด้วยนะนเออ น่อยู่กินลไม้เล็กหน่อยว่ามีแต่เนี่ยไปตะกินขนมกะท้มนีเอาพียงด้มาจมาอัเด็กวนน่อะใครเนี่ยอะไรอะไชิจายข้าวนึง โอ้ยเหนื่อยมากหุ่มห่านเพิ่นเนาะเบิร์ตรงเฮียนมีห่านเดียวเท่านี้เด้ออ่ะฝูนหน้าซื้อไหมอยู่ข้างๆของแม่ห่านก็อยู่ข้างๆของแม่เพื่อดีแล้วอ้าวเอาเดียวก่อนเหนรู้ปืนจะไปไหนนะ นชยไหค่ะแ so ั่ควนไลน์ acing. ัเรียนผลหมากสื่อเพี้ยงไหมค่ะชวนไลน์สื่อตัวไปลูกไสเขาได้ขนาดชวนไลน์รอสีน้ำแล้วหมองม่วงปะจ๊ะอืม ราใส่เตียวพีได้ด้ยหมองวงไอทุงก็ไรปุนะทงละพันสามพันหนึ่งบาทหนึงาทเป็นเงินได้กัหนึ่งบาทอันนี่ไม่้องพันนะลกคนนแกอข้าวดอกข้าวแดงอยนลูกศิษย์ไอพวกจอกนี่ก็ซองพันเบิร์ตแต่บางหม่วงไอทุ้งละพันทุงละพันกี่ได้เป็นเงินไทยกหนึ่งบาท กระปุกนี่กระปุกเยกว่าไมคะกระปุกเจากระปุกไงนี่แมนกเสอหาท่านนเอออรอยบานเออ่อยบานเนาะไ้นี่ที่แตงโตเป็นตะแพงไท้เนย่ลูกลูกครึ่งวันนี้คิือลูกครึ่งเนาะทุกคนหน่อเนาะอีกคิ้วสื้อน้ำอุ้าย ใส่สินไม้ก็ได้เ้อทุกคนอยู่ส่สินไม้เป็นจะแพงแล้วสำหรับคลิปนี้กะสีขาจบเพียงเท่านี้เ้อทุกคนเ้อ